สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ <coughs> โอ้ยเสียงหาย วันนี้ป้าส้มมาเอาดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งเจียวหวานนะคะ ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ2ดอกนะคะ ปลูกใส่ถุงดินนี่แหละค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ป้าส้มปลูกทุกปีพอได้เดือนตุลาพฤศจิกาป้าส้มก็จะพักต้นเขานะคะหยุดรดน้ำต้นเขาก็จะเหี่ยวลงนะคะ แล้วก็พอกุมภามีนาก็เอาขึ้นมาปลูกใหม่เห็นไหมคะตอนนี้เขาก็ให้ดอกแล้วค่ะ ส่วนดอกกระเจียวของป้าส้มนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนี่ป้าส้มปลูกใส่ถุง ส่วนต้นเตี้ยๆนี่คือกระเจียวขาวนะคะ รู้สึกจะไม่ค่อยมันเป็นกระเจียวป่านะคะเรามาปลูกในเมืองกรุงมันก็เลยปรับตัวไม่ทันนะคะ ส่วนเพชรน้ำผึ้งนี้ได้ผลผลิตดีมากเลยค่ะเพื่อน ป้าส้มขยายพันธุ์ปีนี้ได้หลายกระถางเหมือนกันนะคะ ส่วนผักตอนเช้าๆค่ะนี่แหละ นี่คือการปลูก ของป้าส้มนะคะ ใส่ถุงดิน สั่งจากเฟซนั่นแหละค่ะเนี่ยถุงดินเนี่ย เขาจะดูเหมือนแบบขึ้นตามธรรมชาติเลยมันก็งามงามดีมากเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆงามไหม สวยไหมนี่อีกดอกหนึ่งก้อนนี้ป้าส้มตัดไป2รอบแล้วนะคะ ตัดดอกเข้าไป2รอบนี่คราวที่แล้วตัดดอกนี่ ตัดตรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะแตกหน่อออกไปเรื่อยๆค่ะ ดอกเขา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ปลูกใส่ถุงดินนี่แหละค่ะ มันอ่อนนะคะมันไม่ฉุนกลิ่นไม่ฉุนมากแล้วก็หวานนะคะ หวานแล้วก็กรอบด้วยค่ะ มาอัปเดตสวนดอกกระเจียวให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยไหม สวยเนาะ ก่อนนี้ก็ ยังไม่ทันได้ดอกนะคะก่อนนี้ ใส่ถุงดินอย่างนี้แล้วค่ะ เห็นไหม งามมากเลย เหมือนเราปลูกลงดินเลยนะคะ ต้นสูงสวยด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็กระเจียวขาว อันนี้ขิงของป้าส้ม ขิงก็งามแล้วนะคะ ขิงนี้ก็ปลูกใส่ถุงดินนะคะ หน่อเขาสมบูรณ์มากเลย อันนี้ทุเรียน ตรงนี้ก็เป็นสวน ชะพลูแล้วก็ดอกกระเจียวข้างบ้านป้าส้มเองนะคะ ชะพลูงามมาก แล้วก็ต้นทุเรียน ชะพลูงามไหมคะ อันนี้ผักหวานป่านะคะเนี่ย ใช่ไหม อันนี้คือต้นผักหวานป่า นี่ก็ผักหวานป่านะคะ ปลูกลงดินค่ะ แล้วก็กระเจียวป่า ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ แต่ก็ปลูกไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ดอกกระเจียวป่านะคะ แต่ที่เข้าท่าที่สุดเนี่ย ก็เนี่ยค่ะ กระเจียวแดงเพชรน้ำผึ้ง ส่วนตรงนี้ก็คือ อีลอกนะคะ อีลอกก็ปลูกใส่ถุงดินนะคะเพื่อนๆ งามมาก ดูสิ งามไหม อีลอกป่านะคะ ป้าส้มก็ไม่ได้กินหรอก ปลูกไว้งั้นเลย ปลูกไว้ดูนะคะ เดี๋ยวได้กลับไปอยู่บ้านนอกก็จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าเวลาเราแก่ตัวมาเราก็เข้าป่าไม่ไหวเนาะ <laughs> แล้วก็ปลูกผักป่ากินไว้ที่บ้านค่ะ อันนี้ขนาดอยู่ในเมืองกรุงนะคะ <coughs> ยังปลูกได้งามขนาดนี้เลย เห็นไหม ถ้าเราจะปลูกจริงๆอ่ะ อยู่ที่ไหนเราก็ปลูกได้ค่ะ ผักนะคะ ส่วนผักตอนเช้าๆบ้านป้าส้ม มันจะรับแดดค่ะ เห็นไหม บริเวณบ้านของป้าส้มนี่จะรับแดดมากเลย อันนี้มะม่วงเบา <laughs> มะม่วงเบาออกดอกแล้วค่ะ ต้นนี้ ต้นข้างบ้านนี้ออกดอกแล้ว เนี่ยค่ะ อาณาบริเวณสวนผักของป้าส้มเห็นไหม ข้างรั้วบ้านนี่เอง ตั้งไว้ไม่ได้เอาลงดินหรอกค่ะ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นสวนหินนะคะ ป้าส้มก็ใส่ถุงใส่อะไร เก็บง่าย เราอยากจะให้สะอาดเราก็พอหน้าแล้งมันก็จะสะอาดหน่อยค่ะ ป้าส้มก็จะเอาถุงมาเทดินออกนะคะ หน้าฝนนี้ก็จะเขียวๆหน่อยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็สวรสมันจะ ไปโน่นละสวรสขึ้นต้นมะม่วงแล้ว <laughs> ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นผักเคลแล้วก็ ต้นหอมแบ่งของป้าส้มนะคะ ผักเคลนี้ก็งามค่ะ ป้าส้มก็ไม่เก็บกินนะเขาบอกเก็บเอาใบไปปั่นไปอะไรนะป้าส้มก็เด็ดแต่ใบแห้งๆเหี่ยวๆลง แต่ไม่กิน <laughs> ไม่รู้เขากินยังไงนะคะ ส่วนนี้ก็ใบกะเพรางามไหม ใบกะเพราหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ข้างสวนนี้ อันนี้คือผักป๊อปอายนะคะ ผักโหม ถามว่าปลูกทำไมเหรอ ความจริงมันต้นมันมากระถุงดินนะคะ เราซื้อดินอะแล้วมันขึ้นมากระถุงดินป้าส้มก็เลยจะเก็บเอาเม็ดมันไว้ เอาโรยปลูกเหมือนเราปลูกผักกาดนี่แหละ ถอนลวกนะคะ <laughs> ขนาดต้นทานตะวันเขายังปลูกเลย ทำไมเราจะเอาเม็ดผักป๊อปอายมาปลูกไม่ได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ งามมากเลยดูดิ ยอดอวบมากนะคะ ผักป๊อปอายใส่ถุงดินอีกแล้วนะคะเนี่ย ใส่ถุงดินอย่างเงี้ย ส่วนนี้ก็ผักหอมย้งหอมแย้นะคะป้าส้มจะจัดสวนผักตรงหน้าบ้านนี้ใหม่อีกรอบ ตรงนี้ป้าส้มถางป่าดอกสเลเตออกนะคะ มันรกเกินเนาะ เนี่ย ดอกอันนี้ของป้าส้มป้าส้มก็ ถางออกจากศาลาไทย ตอนแรกมันมุงเกินนะ เขาเรียกดอกอะไรคะเพื่อนๆเนี่ย สวยนะคะ เนี่ย ดอกเป็นพวงๆเลยอะ ดอกยี่สุนเหรอ เอ้ย ดอกยี่หกเหรอ ดอกอะไรอะ เขาเรียกดอกอะไร เนี่ยป้าส้มปลูกใส่กระถางเล็กๆเนี่ย เห็นดอกมันสีสวยดี มันโดเดโดเด ตรงนี้ก็ <coughs> ผักเคล <laughs> ป้าส้มก็ขอจบตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ